โอ้โอ้โอ้ โอเคได้อยู่พอได้กินอยู่ ใส่ต้มปลา
แล้วก็เดี๋ยว
โอ้ย ส่งขาก ขี่เร็วครับ เอาละครับผมสวัสดีครับผมวันนี้กับส่อหล่อStudio กับรายการส่อหล่อทำVLOG นะครับ มื้อนี้เฮามา เขาเอ่ยอย่าง ตามหาอาหารชั้นสูงของชาวอีสานนะฮะ จะสิได้บอแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ ป่าละเมาะแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็น นาแล้งแล้วเนาะเดือน3เดือน4เราเป็นฤดูกาลหากิน ไข่มดแดงนะครับผมวันนี้เรามากับ สวัสดีครับ พี่เก่งสวัสดีครับ
ครับยังบ่ตื่น
สวัสดีครับผม นี่ครับคุณแม่นะครับ ออแกไน
เดี๋ยวจะนั่ง
นี่เฮาที่ ถามมาคาดหวังเป็นไหนกับการได้ สุดยอดวัตถุดิบมื้อนี้ก็ ผมว่าได้คาดหวังนะครับมื้อนี้
ครับครับ
เฮาคิดว่าเฮาสิไปซื้อกินอยู่ตลาด
นั่นไงนั่นไง นี่นี่นี่ไง มันเราอยู่ตำๆพอดีเลย
อ่ะ ประกอบ
ใหญ่ ใหญ่อยู่นี่
นั่น อยู่ตำๆพอดีเลย
อ่ะประกอบก่อน
พอดีแหละ พอเก็บผักขี้เหล็กไม่แกงได้ไหม
มีหนังบ่
จะไปซื้อตลาดอันนั้นอยู่ เมื่อวานไปแล้ว
เอาแม่
ลืมเงินไหม
นี่แม่
ไม่ได้เอาเงินไปเสียใจแฮะ
นี่แม่มา
อุปกรณ์เฮามื้อนี้เป็นอุปกรณ์ DIY นะครับผม ก็เป็น ไม้สาวแบบ
เธอจะเอาแบบนี้หรอ มันสิเหี่ยออกถ้างั้นก็เทศแข็ง
สำเร็จครับ
เออเอาเลยมัดเลย
อันนี้ก็เป็นวิ้งแบบสำเร็จ
มีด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 
มีด จกเอาครับจกเอา
คืออย่าง
ใจเย็น
มัดซะก่อน
อันนี้มันต่ำมันจะไม่อยู่เชื่อฉัน คือมันต้องอยู่อย่างนี้
เออก็เอาขึ้นก็หมายถึงว่าการมันสูงโพดนี่ล่ะเข้าใจบ่ ก็ให้เจ้าเอาขึ้นอีกนี่ล่ะ
เดี๋ยวบนนอนเนาะเซียน เก่ง
ตลาดคำให้ไปทางใดวะ ใส่ห้าง
เอาอันนี้ลงอีกเดี๋ยวบอก เอาลงอีกมันสูง
อืม ตัวน้องเส้น หืม
หมุนอีกหมุนอีก เอาละครับห้างแรกของเข้าไม้แรก
ครับ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางที่มันเห็น
ครับผมซึ่งเป็นห้างๆครับผม
มาทางมันเห็นมาไม่ได้ติ
ห้างๆครับผมครับ
โอ้ทาง ได้ไหม
ลงอยู่
มันลงใส่เนี่ย
ลงอยู่
ลงลงลง
มันเป็นห้างๆครับผม ไป ไปเดี๋ยวนี้ นี่ตาดีครับ
ใช้ดูนี่
มีคนมาแง่ตัวนี้
นี่บ่
บ่ใครครับผมมีแต่เมีย
เอาออกครับผม
มีไข่ผักไข่ผักโอ้ไข่หอย อันคูเด้อคู คูเด้อ
ให้สิบายแล้ววันนี้ ของออก
อายแล้ว
ฮะ
อายแล้ว
ของมันออกของมันออก
เอาเมีย
เดี๋ยว มันเลิกทักเว้ย
เทเฉยๆเอาอันนี้ลงอีกครับ ถูกแล้ว เอาให้ดีๆแนมสิเฮีย
เอา มัดถุงขึ้นอีกมัน
มันมาหากูแล้ว
เลิกโคตร
เอาถือ
<laughs> นอน จุ่มถุงเขาจะเครื่องได้ไหม
ได้
เออนั่น
สันสัน
อันนี้จะทำอะไร
เครื่องเลย
จะทำอะไรเธอให้มันเอาขึ้นอีกใช่ไหม
แมน
ไม่ฉีดดิ
แมน
ให้แท้
บ่ต้องบ่ต้อง
ฮะ
บ่ต้อง
เอาแบบนี้เลยดิ
เอาทีเลยบ่
อ่า
เอาไปก่อน
ไป ซื้อสอบนะ
ฮะ ไหนวะ ก็ตาดี
จังว่า แม่นบ่มีเรามาเฮาบ่ได้เด้
โอ้ย
กูสั่ง โอ้ยโอ้ย แม่ง อายุหากินเนาะก็เจ็บตัวจังซี่แหละ
พ่อแม่ไม่จะพาทำ
นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ นักล่านี่ ทุกหม่องมันก็บ่แม่นว่าสิมีเสมอไปเด้อครับผม เฮาก็ มันก็ต้องย่างกันแน่แหละครับผม เอ้ย มันหันก็
เป็นตามาเกียเห็ดว่ะ
ฮะ คืออยู่ดอก มันบ่มีอะนะเรื่องของเรื่องอยู่นี่ มันบ่มีน้ำมันป่าก็จริงมันบ่มีน้ำมันก็บ่มี ก็ยอมเปิดน้ำก๊อกไว้ให้มันกิน นี่ล่ะ
ไปเจ้า มาไหม
พี่แม่ จะคิดว่าบ่มีดอก เฮ้ยกัดกู เห็นบ่ ข้างเครื่องอ่ะ เห็นไหม
ไหน
เอาละขึ้นไป
เนี่ย
เออ
นี่หรอ
No.
แต่โตมีแต่โต ตัดกกหูกูหมดแล้ว
ที่ ไหน โอ้มันเป็นคือห้อยเขามาแงหมดแล้วไหมแล้วมันแบบว่าห้างเปิดแล้วมันปิดไม่ไหม ห่วย ห่วย เขาหากินกับห้างหน่อยตัว ห่วยมีอยู่นะ นั่นห้างหนึ่งเก่ง
ไหน
นั่นน่ะซ้ายมือตัว
ห่วย ใครอยู่ดิ สว่าผากวะ
Surveyor Surveyor
ไหนเด้อ
เอาวันยก
มาถึงมาถึงมาถึง
หาทางคือได้หลายแท้
มีแต่ตัว
แง่มดแดงเนาะว่าแม่นแง่ไข่มดแดงเนาะ
ปากมาตบ
ไม่พับได้
บ่หนักครับ โอ้ยเกี่ยวเป็นผ้าเมียแว่บ้านแล้ว แบกมาก
หูเลยไปใส่
ได้ล่ะ
ใส่
วน
โอ้โอ้โอ้ หามึงเอ้ย
ห่วยมันคือบ่เข้า
พี่มาทางมีเก่ง
วันนี้มีใคร
มีเอาให้ย่ายเอาให้อยู่
พอเงยหน้าขึ้นแล้วย่าเฝ้าไอ้นี่ลงมาเดิมสิวิน วินไป
ฮะ
อ้าว ลบลบลบ
โอ้ พวกคุณเก่งมากเลย
โอเคได้อยู่พอได้กินอยู่ ใส่ต้มปลา วันนี้ไข่ผากละส่วนหลาย ไข่ผากนี่มันเกิดจากอิหยัง
ไข่ผาก็คือเป็นตัวมดส่วนไข่ใหญ่เป็นแม่เป้ง โอเคครับ
ก็มันก็ออกมาจากแม่ปิงคือกัน ออกมาจากพญาคือกัน
โอเคครับ
ให้กินต้มปลาแล้วเนาะมื้อนี้
อันนี้เป็นแค่แบบ ภาพซื้อความจริงไปซื้อตลาดมา
โอ้ย ใครอยู่เขามาแต่เช้าเนาะมันบ่ฮ้อนปานใด แต่ว่าก็สวยแล้วล่ะ ไปไหนเซียน คือบ่ มีใครมีใคร มีอยู่
โอ้ย โอ้ย มีใครไหม มันมีแต่ใครถ่ายวะ
ถึงบ่ คือครับมนุษย์ งั้น
ยางไปใส่ ใครเห็นแล้วเขาเอิ้นบักเตีย โอ้ย <laughs> ว่าหอดอ่ะ มันใครอยู่ได้นี่
ใคร
ไม่เขายืดได้อีกวะ เอามาแง่นะ ข้างหน่อย
หอดบ่
ตรงๆเลย
หอดบ่ บ่หอด
ครับเข้าไปใต้ต้นมันหลุด อีกนิดเดียว แทงก่อนแทงก่อน เออ เออ เอา เฮ้ยใคร ขี่ข้อกันวะ
เฮ้ย
เออได้แล้วได้แล้วสัวสัวสัว สัว
เขาบ่เห็นบ่
บ่มีดอกเอาลงมา
เขาบ่เห็น ยาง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  เดี๋ยวเขาสิเปลี่ยนหมายนะครับผมเพราะว่า ปลานี่แบบว่า คิดว่าน่าจะมี นักล่าเขามาก่อนแล้วนะครับทีมงาน ก็เลยว่า เดี๋ยวเปลี่ยนหมายเนาะ มันมีแต่ไข่ผากครับผม เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆครับ
ไข่เด้อ นอนๆเนี่ยกับไข่เด้อ หาบัด
ยังว่าคนบ่เข้ามา เขาเพิ่งเฮ็ดอันนี้แล้วแม่นบ่ล่ะ เห็นบ่คุณแม่
เฮ้ยหมื่น
แม่น
นี่
กะคุ
ใช่ละ
โอ้ต้นนี้ต้นเดียวก็พอกินแล้ว
เอา ย้ายพลาดย้ายพลาด โอ้ย <laughs> เอาอีกเอาอีก
ไอ้เสือใช่ปะ
เยวาเยวา <laughs> ได้พอใจคักพอใจหลาย พอใจหลายพี่น้องพอใจหลายกูย่างมากเกือบหลายกิโล
ซื้อไข่ไก่กินง่ายกว่านี้
นี่หมอแมนเว้ย ใช่ละเห็นอยู่มึงหัน
พูน
แมนแมน
โอ้ยแง่ ตั้งใจละ
นี่บ่
โอ้ยถือจู่โจมแล้ว
สัวเบิ้ง มี
เข้าใจร้าย เข้าใจร้าย อุ้ย
ประทับใจ <laughs> ขวบเงย นี่เขาเห็นอยู่ล่างห้างหนึ่งอยู่นี่ อยู่ทั้งหัวเขาเบิ่งหันนี่ ไปใส่ละ เอาอยู่นี่แม่
เทก่อนเทก่อน เฮียทิมนี่เรียบร้อย
กูก็เห็นอยู่บางหัน โอ้นี่ เอาก่อนเอาก่อน
เดี๋ยว
โอ้มันหน่อยแห้ง
เปิดละ50 บาท
ได้อยู่พอกิน โอ้ก็พอได้กินอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ ย่างมาก หากินน้ำ บ้านเฮาเนาะ มีทั้งแม่มดแล้วก็ลูกมดแล้วก็ไข่มด พอได้กินพอได้ต้มกินสวย นั่นแหละ ก็แซ่บเนาะ ถือกัดพ่อเป็นกระไสนี่แหละชีวิตครับ ชาวอีสานบ้านเฮากินง่ายๆหากินอยู่น้ำบ้านน้ำทงน้ำทาบ้านเฮา อยู่ไสก็อยู่ได้ครับผม ชาวอีสานบ้านเฮากินง่ายๆหากินอยู่น้ำบ้านน้ำทงน้ำทาบ้านเฮา อยู่ไสก็อยู่ได้ครับผม
ถือตัว
นั่นจมกู จม นอกจากเฮาสิได้ มาแหย่ไข่มดแดงครับมื้อนี้เฮาก็ยังสิพอได้ ผักขี้เหล็กเนาะ ฝนตก ปงใหม่ๆก่อน พอสิได้กินอยู่ เนี่ย ป่าชุมชน เอ้าผู้ใดนี่ก็ได้แล้วผู้ใดบ่กินซื้อเอาก็แล้วซื้อแล้ว แล้วแต่
สบายดีพี่น้อง
ทำไมดี
วันนี้มาหาเก็บผักขี้เหล็ก
อยู่ไส
ไปแกงใส่หนังพี่น้องหนังเข้ม หนังกล้วยหนังงัวหนังกล้วยตากแห้งแล้วไปแกง จี้ดีๆแล้วก็ทุบๆๆแล้วก็แกงใส่ผักขี้เหล็กพี่น้อง เกือบดังปังเลย
เออ พวกนี้เด้
ของพวกนี้มันใช้เวลานะ เรามัวแต่ดูเขาอยู่ตั้งนาน
เขาเก็บตอนที่เขาสำเร็จแล้ว
เออ
เอาเขาก็มีความสุขในการเบิ่งเขาเด้ แบบว่าป้าเป็นอันนี้เป็นตาแซ่บแท้จังซี้ วันนี้กับพ่อ กินคนเดียวสองคน
เออเท่านั้นแหละ เรา
สันดังเรา เดี๋ยวมา ดังธรรมชาติเนาะ
<laughs> ด่ากูอีก
จออำจำจออำจำจออำจำ ความดีเราทำเราจงทำแต่ความดี ชาวนาทำนาชนะ นี่ยังกว่า
โอ้ยเพลงอีหยังวะ
ชาวนาทำนาจึงมีข้าวมาเลี้ยงชีพชีวีชาวนาทำดี ชาวนาจึงมีบุญคุณแก่เราจออำจำจออำจำ ความดีเราทำเราจะทำแต่ความดี ชาวนาทำนาจึงมีข้าวมาเลี้ยงชีพชีวี ชาวนาทำดีชาวนาทำจึงมีบุญคุณแก่เรานะเคยเบิ่งบ่หนังเรื่องผู้บ้านนอก
ที่ตอนสุดท้ายครู่ตายนะ
เออ
เออ นี่ละสังคมเฮา คิดเบิ่งว่า เรื่องอันเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย2520อ่ะผ่านมา40 ปีมันก็ยังเป็นจั่งซี้อยู่เดะ
อ่ะตอนนี้เรากำลังเว้าเรื่องระบบการศึกษาไทย
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะ ถ่ายดอกไม้ก็ถ่ายเด้ออย่าถ่ายข่อยเด้อ
คนรอเนาะ
เจ๊กยูกอยู่ทางไหน
เอา
ทั้งหมดนี่ก็คือส่อหล่อทำVLOG EP นี้นะครับผม
เมื่อยามแมลงดินแตกระแหง ผัก
อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe แล้วเข้าได้ที่
ไม่มีแนวอยากไม่มีแนวกิน อิ่มท้อง
ส่อหล่อStudio นะครับ
อีสานบ้านนากินแต่ปลาร้าแจ่วบอง
พิมพ์คำว่าส่อหล่อเป็นภาษาไทยคำว่าสตูดิโอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ใน YouTube นะครับ
ไปน้องในดินมากิน
สำหรับมื้อนี้นะครับ
หมดไป
ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
เลี้ยวเบิ่งท้องฟ้าเห็นมดตัวแดงเริ่มไต่
บ สวัสดีแน่
ครับผม
อยู่บนต้นไม้กำลังมีไข่ในรัง
สวัสดี บ๊ายบาย มากันไหมมื้อนี้มดกัดหลายแล้ว
เอาไม้ไปแย่ให้ไข่มันหล่นลงทาง บางทีในรังอาจมีแม่เป้งติดมา คืนก็โกก็ว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง คืนก็โกก็ว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง